สวัสดีค่ะ วันนี้หมู่บ้านชุมชนบ้านคลองบางพร้าวศรีเสถียรรุ่น 6 หมู่ 5 ได้ทำบุญประเพณีสงกรานต์วันที่ 21 เราก็สำราญใจอนุรักษ์วิถีไทย วันนี้เราก็ได้มาทำบุญเลี้ยงพระ แล้วก็จะส่งน้ำผู้สูงอายุ
ที่คลานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม่
เทียนเนี่ยเราไปจุดบนโน้น
ขึ้นไปเลยแค่ไหนไปแล้วครับเอมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหะปริตังพุทธมังคลัง วิสติปฏิภาหายะ
ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภะทันตา
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสาหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะ จะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมนเต ยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสาเกตุวา
ขอให้ถูก60 ล้านนะครับ60 ล้านทุกคนทุกคนนะ
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กำคำขา กำคำกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธนะ อิมัง
อิมัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง
โอทนัง
อุทะกังวะรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ต่อไปกล่าวคำถวายสังฆทานเป็นภัตตาหารนะ อิมานิมะยังพันเต
มานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ได้โปรดรับ ภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ แก่ญาติทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดา ปู่ย่าตานานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญสาธุ
สาธุ
จะได้จับต่อๆได้
มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตอากาศลา
โยมเดี๋ยวกราบลาพระพร้อมกันจะ
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
โยมอยู่กับที่ก่อนนะเดี๋ยวรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระคุณเจ้า ใครถือขันน้ำมนต์คนนึงครับโยมตัวไปแล้ว ไหวไหม เอาให้ โยม ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานะนันทิวัตโนเอวะตวัง Vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
น้ำมนต์น้ำมนต์ได้ตามได้
โต๊ะนี้พอได้
เอามารับน้ำมนต์กันแล้ว
ตัวเล็กตัวน้อยออกมาลูก จากในห้องมารับน้ำมนต์ลูก ตัวเล็กมาเร็ว ตัวเล็กลูก เออ มาเร็ว มาเร็ว มาแล้ว มาแล้ว
มา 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 มา
เร็ว มาเร็วลูก มา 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 มา
ตรงนี้ไม่โดนเลย ตรงนี้ยังร้อนอยู่
หันหลังมาทางนี้หลวงพ่อ
อ้าว ข้างหลังยังอ่ะ
ตรงนี้ร้อนเลยเนี่ย
ได้แล้ว ได้แล้ว ตรงนี้ร้อนแล้วเย็นหน่อย โอเค ได้ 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 ได้ครับ เดี๋ยวนิมนต์
โอเค ปล่อย
ได้ ได้
เอาโต๊ะวาง มาสเตอร์รับข้าวมาวางไว้ตรงนี้ เฮ้ย รับไม่ได้ ให้มาสเตอร์รับ
ยืมรองเท้าหน่อย
ไม่ตกใจอีกแล้ว ตกใจยังไม่เหมือนเมื่อคืน สะดุ้งเลยค่ะ
Sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สงกรานต์ที่บ้านคลองมะพร้าวศรีเสถียรรุ่น 6 นะครับ ได้จัดทำบุญเลี้ยงพระเพล9รูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ หมู่บ้านศรีเสถียรรุ่น 6 นะครับ ก็ ก่อตั้งมานะฮะ ประมาณ37 ปีนะครับ ที่สร้าง เป็นหมู่บ้านนะครับ นะครับมาร่วมกันส่งน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ไม่ต้องลอง
ครับผมครับผม ครับ
เพลินๆจัดแบบง่ายๆไม่ต้องลอง
ครับขอให้แข็งแรงครับ เย็นๆนะครับเย็นๆ เย็นๆนะครับเย็นๆนะครับ ครับ ครับโอเคครับครับ ครับผมครับผม เย็นๆนะครับ เย็นๆนะครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับลุง ครับ ครับผมครับผมฝากครับผม ครับ ครับครับ ครับ
เรียกเพื่อนมารับหมด
เราลอยกเกลียวเกลียว ลม เอ้ยป่าเหมือนนางฟ้าไกลไม่เอายวนไทย
ลืมตากล้องลืมตากล้องแล้วแข็งแรงเด้อ
ครับ
<laughs>